โอเคผมตอนนี้ก็ถึงแล้ว แล้วก็ถามว่าทำไมต้องใส่เสื้อสองตัวนะครับ เพราะว่ามันหนาว ตอนนี้ก็ ปิดเลยกันนะ
เบาไอ้บุ้ม
สะดุดสายก็เหรอ
ไอ้ยาเตะไปค่าอีก
ครับผม
ขอโทษครับพี่
ขอโทษครับ ได้อยู่ไหมนี่
ใช่
โอเคเอาได้ยังเดี๋ยวนะ
ไม่กด
ตึงตอนนี้ดูท่าไปได้ไหม
คิดดูนะครับหนาวขนาดไหน หนาวจนต้องเอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มนะครับเนี่ย ตอนแรกหนังหามผมก็มันใหญ่ดีอยู่แล้วตอนนี้มันหดเหลือแค่นี้แล้ว
คือเลยมาช่วยมือนี่
ไม่เชื่อละไม่เชื่อดี
โอเคผมนี่อันนี้มาจากแน่นอนครับ
ร้อน
อังกฤษใช่ไหม
ฝรั่งเศส
อ๋อฝรั่งเศส
โอเค นี่นึกถึงตอนอยู่ร้านเลย ร้านแมปชิงอยู่จังเลย
มัฟชิงเนาะ
เกี่ยวแบบนี้ลองดูแต่มาจริงบ้านน้องอามันร้านมาจริง
มัฟชิง
ร้อนขนาดเพิ่งขึ้นจากนี่นะ
อร่อย
นึกถึงอันนู้นเลย สมัยนอก
สมัยนอก
ไม่ดังอ่ะเลยไหม
หมดละกะ เราเขา
บ้านกูก็เรียกดวงข้าว
เมียกูอ่ะเรา
ลาบพุ่มใหญ่
กินเนี่ย
นะ
อะไรอันนี้
เมียกูอ่ะเราเขา
เอาเม็ดไปเลย
หลักเที่ยว
ก่อนเป็นอย่างรู้ๆนะจะเบอร์นอก
ทำไมน้องอย่างดีอยู่
สมัยน้องยังมีราคา
ดวงข้าวเฉยเลย
ต้องกินตอนใหม่ๆอ่ะอันนี้มันแช่ไว้ในรถประมาณ2 อาทิตย์แล้วร้อนบ้างเขย่าบ้าง
เสียแล้วมั้งกูหาย
ไม่เสียหรอก
ขวดเดียวกุมเนี่ยเสื้ออยู่
ขี้ให้มันรู้ไปกูบอกเลย อ้าวกูบอกเลยกำลังอร่อยนะเนื้อมึงอะ
ไอ้บ้านนี่อยู่สมุทรสาครเยอะเกินเลยมั้ง
นะ
คนนี้เนื้อสวรรค์ใช่ไหม
เอ้ยเนื้อสวรรค์ เด็ดเดียวกำลังดี
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาการขับจากร้านแต่ร้านไปกันใจประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม
เป็นระยะทางประมาณ169 กิโลเมตร
220
เนอะ
ด้วยไมล์ที่160
สับอย่างเดียว
ติดอย่างเดียวคือติดครับ เสียเวลาหน่อย
ไอวิน
ขอสัมภาษณ์นะครับที่มาช้านี่ติดอะไรอยู่คะ
ติดอ่านครับผม ไม่จริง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 ทำไมไม่เล่นกีตาร์หรอครับ
มึงก็หันไปดูสิ
เวลา 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าส่งเสียงดังรบกวนเลยนะ
มีบริการ
มีบริการเก็บเต็นท์ฟรีด้วย
ถึงตอนนี้เวลา
อันนี้คือ นี่ผมเที่ยงคืน 50
เที่ยงคืนจะตีหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
โอเคการเดี๋ยวมึงก็แล้วเดี๋ยกเลยบอกอีกกลับบ้านพอดีอีกกลับมาเก็บไหม
มึงงู7 โมงเช้า
กี่โมงครับ
น้ำจิ้ม
เหี้ย
ซอส ไม่สักประมาณ6 โมงค่อยเล่นขี้เกียจเก็บเต็นท์เอง
น้องวุ้มน้อง กินนะ
เบา6 โมงเช้ามึงเล่นนะ
เออขี้เกียจ
ฮะ
6 โมงเช้า
เก็บเต็นท์
เที่ยงกูน่าจะ
นั่นก็บอกว่าพี่ครับอยากกินเก็บเต็นท์ฟรี
อันนี้อุ่นไหลรอบจากเนี่ยด้วยบ่ <laughs> ที่รอบ
ได้
บอกว่า
บันได
เลยเบื่อแล้วตั้งเบื่อแล้วเอ้ยเบื่อแล้วตั้งเต็นท์อยากโดนเก็บเต็นท์ฟรีว่ะ
นะ เบื่อแล้วกางเต็นท์อยากโดนเก็บเต็นท์ฟรี
เดินมาเร็ว
หัวนี่ตะลุงจริงอะตัวลงนะ ตัวลงกูบอกเลย มันไม่กลางหน้าบ้านนะ นะ บุ้มไม่แต่หนองแกมันเดี๋ยวปีจงไหม
สีลงไป
เรามาปากดีไว้เยอะ
ไม่ เออใช่ แน่งตีไป
ไปพรุ่งนี้ไปหัวหิน
ผิด
เออ
อะไร
อ่ะได้
อ่า
เออ
เมื่อวานที่ไหนนะเมื่อวานกรุงเทพ
เออ
วันนี้ลากมาใกล้หัวหินแล้วครึ่งหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวคุย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลากไปนู่นอีกเหรอ
เออ
พรุ่งนี้ลาไปหัวหินเลย
เก๋เดี๋ยวไปกับเราจะมงเดี๋ยวดิ
เออ
หัวหินไม่ค่อยหนาว
เออเอาเลยเอาเลย
อะไร
เฮ้ยแป๊บ
เออ
ผมได้เป็นนะแต่ว่าหลักปีบ้าได้
เออ เออเออเรา
ปีหลัก
ก็ไม่ใช่มากแค่เออเราก็ไม่นั่นนู่นถึงครับมันมา
ปีบ้าเออมัน
หัวหินร้านเราเปิดแล้ว
เออเออ
อืม
ร้านเหล้าเบิดแล้วอะไร
ตีนอนฟรีพี่นอนบ้านเปี้ยไม่ฟรี
เออเออ
เออเอาเต็นท์กลางหน้าบ้านได้
อืม
ไม่ใช่เพื่อเดี๋ยวแล้วมึงไม่ไปกับนี่
ไม่อยากมีประวัติลางานผมเมาก่อน
แต่มึงไม่
อาทิตย์
นี่อะไร
วันจันทร์ก็ค่อยกลับ
เออ
เออทุกแล้ว
ได้อีกตั้งคืนหนึ่ง
จะอาทิตย์ได้ปะ
เออว่ะ
กระโปรงมันได้กระโปรงไหมเกิดกระโปรง
ก็ได้
มันละเมอคิด
เจ้า
สิไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
ว่าพรุ่งนี้วันจันทร์
หัวจะต่อเลย
โอ้คือวันนี้มึงอยู่แล้วเป็นวันอาทิตย์ผมไม่ได้ไปทำงาน ถูกต้องไหม
เออ
เออ
เออมันเลียวกันไปเจ้าอาทิตย์พี่
เอาไซส์ตีไม่ได้ไปทำพอเลย
อะ เมา เตียบอยก็อาทิตย์อ้น
อืม
อาทิตย์อ้นเนี่ยบีบีแกมันอาทิตย์อ้นเลย ไว้เลิกปีหน้า
นึกเดียวไป
หยุดก่อน
โอ้โหราส่งดีเนี่ยนะ
เออไอ้ยาจงไอ้เกี้ยมเลยแต่เดี๋ยวไอ้ยาวันเจี๊ยบ
อะ
เอา
กูคนจริงจังอยู่ กูจริงจังพวกมึงเล่นนี่อะไรกันครับเนี่ย
อยากโดนเก็บเต็นท์ฟรีว่ะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศนอนใต้นอนท้ายกระบะเลยน้อง
เออ เออ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศนอนท้ายกระบะเลยน้อง
เต็นท์กูซื้อมาแพงนะเว้ย
กระบะหลายแสนนะ
ใต้กระบะได้ยังไง
เขาไปกินเหล้าพี่เปล่าที่ร้านมูลบาร์ที่เขาบอกอ่ะ อีเหี้ยเพราะมันถามพี่เป็นคนพม่า
แล้วสามคนอ่ะผิวเลยนะ มีไอ้น้องเลยสามคนผิวเลย
พี่น้องกัน
นอนกันเลย
โอ้
พี่น้องกันมัน
เออ
กูตายนี่ผิวเลยแบบ
ล็อกแก่ตายแต่ว่า
แล้วพี่นาวยังเปิดรับสมัครอยู่เปล่าไม่รู้เนี่ยกูจะไปอยู่
เออ
มันว่าพม่าพี่พูดภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ทำทีเดียว
ๆรีบไปไหน
จริงจัด
หนาว
<laughs> โอเคกันเจ๊ง
มันจะได้อุ่นๆกินเรื่อยๆแบบถ้าแบบมันจะเย็น
คนจับเนี่ยหนาว ปล่อยทิ้งไว้ในกระทะเลย
ดูในมือดูในมือ ดูในมือ เห็นไหม
แค่นี้กูหลบได้คืนนี้กูเอาคืน แบบ ว้าวว้า
เอาไว้ดิ
ฮะ
เอาไว้
ว้าวว้าคืนนี้
นี่ เดี๋ยวเต้นนี่จับไม้มึงเยอะเลยดิ
กูตอกสมอเรียบร้อยแล้ว ผมลุยอย่างแรง
นี่คือหนักกินกันขนาดนั้นเลย
ฮะ
นั่นกินหน่อยดุม
มัน
ไอ้ยะกินหว่าดุม
มึงรู้ไหมแต่กูกินแค่นี้
ใส่
รอมึงอยู่
เอ้ยเดี๋ยวดูโอเคผมนอนเลย
เออมันหน่อบีอยู่
กูรออยู่
นี่
กูรออยู่
ไปกัน
ทุกแล้วทุกแล้ว
อันนี้ได้ดูดัดด้วยไหม
มาจี
ฮะ
มาจี เราก็ไม่ใช่ที่พี่บอกโคตรน้ำแข็งไปเลย
เหล้าใส่ไปแล้วเหลือโซดาโซดายังไม่ได้ใส่
เอาเล่าใส่เหรอ
เหล้าใส่ไปแล้ว
ยังไม่ใส่
เบาใส่ไปแล้ว
โอ้ก็บอกยังไม่ใส่ดาว
อ๋อ
อ้าว
มั่วอะไรอีก
เอาใส่ซ้ำดิ
โอเคนะโอเคนี่แต่ใส่ซ้ำดิ
เดี๋ยวนะแก้วกูเหรอ แก้วกูแก้วแก้วกูเหรอ
เอาละ โอเค โอเคโอเค
หืม
ปิดต่อแล้วกันนะ
กูขำคอแห้งหายหนาวเลย
ไม่รอหมดแก้วก่อน
เอาเอา
เดี๋ยว รอหมดแก้วก่อน
โอ้โห
รอหมดแก้วก่อน
มาหมดหมดด้วยกันเย็นไหม
เดี๋ยวกูเพิ่งเติม
ได้อะไรเงี้ย
สกปรกที่ไป เหี้ยกูเชื่อแล้วล่ะนี่สมาบอสกปรกอ่ะ
ไอ้นะ
กูเชื่อเลยว่าสกปรกฮะ
ไปไหน ไปไหน
ไปเยี่ยมอย่าดูควยกูล่ะ
ลงยูทูบพี่ดูตัวจ้ะ
เออนี่
ผู้ช่วยแจ้ง
ตัวเจ้ายาวไม่น่าเด็ดตัวยาวมีอะไรยัง
อ๋อบ้านบ้าน
ตัวเจ้าเที่ยวรอเว้ย
ฮะเอาละไปไปนี่นี่ยิงนี่ไปนี่ไปนี่
เอ๊ะกลับไป
ไปไหน
หัวหินไง
อ๋อไปดิไปดิ
เออไปดิไปดิ <coughs> ตอนนี้ทำอะไร ทำอะไร
สิกาใต้
<laughs> ขอชมขอชม
นะ
ขอชมนี่
คำเดียวหงายท้องรู้จักเปล่า
คำต่อไป
เขาเรียกภาษาอังกฤษก็เรียก เบชัส
ไปอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
นะ
ไปอะไรอ่ะ
ถูกแล้วใบจัก
เดี๋ยวไปอะไร
ไปเรา ไปจัก
ใบจัก
ไปอะไร
อะ
ไปอะไร
ใบจัก
ไปจักนี่
มัน
ไปจักนี่
ก็เหนื่อยก็ได้ดิ
ไปอะไรเนี่ยไปอะไร
อะ
ไปจากเจ้า
เอาไป
ไปจากเจ้า
อีสานกันอะไรอีสานอีสานอีสาน
ไปจากบัว
จากบ่อจากบ่อ จากบ่อ
เนี่ยของเตเลยเวลุนตาบิด
ไปรุ่นท่าบิดคือบิดมอไซค์เจอใช่ไหม
นี่ไงมันบิดตูดนี่ไงมันต้องบิดตูดเนี่ย
โอเคฮะหนึ่งกลุ่ม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนั้นนี่
ตอนนี้กี่องศา
นะ
กี่องศา
ประมาณ 16 องศา
ประมาณนี้นะแต่นี่40มาอันนี้90
90อันนี้90เนี่ยอันนี้160แล้วอย่างเงี้ย360
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เย็นก็อุ่นใหม่
อะไรนะ
อุ่นมาเรื่อยๆกินเรื่อยๆอยู่
ไข่ขึ้นแล้ว
แต่ในมึงม่วนเต้นม่วนต้องอะไรอย่างนี้
18แล้ว
18แล้ว
นี่ก็ดูดิ
8 องศาครับตอนนี้
โอเค เดี๋ยวซะ
คืนนี้น่าจะ90ท่านี้กู เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ใจ 160 องศาหรือเปล่า
หัวรันอยู่ไหม
ยินไหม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 
เอ๊ะ
เอ้กูว่าจะรู้เต้นเด้อ
ไอ้เหี้ยกูเก่าดีกว่า ใจพื้นที่เป็นประโยชน์หน่อย มีแค่นี้มึงแค่ไหน
สู้กับเสียงคนเลย
เอ๊ะ
กูอยากได้ยินเสียง
เอ๊ะ
อยากได้ยินเสียงกลบเรียกคนไปเลย
คืนนี้เต้นกูเต้นน้องอาร์มอ่ะคืนนี้กูบอกเลยขิงกันอ่ะ เต้นกูก็ เต้นอาร์มก็จ้าจ้า
กระจก
ไม่พี่ไม่คนที่
มึงยังไม่คุ้น
ไม่คุ้นเลย ดูสีเนี่ยนะเหล้ายังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ
เมาเลยเหรอ พี่เป๊ปเมาเลยอ่ะ
เอาเติมเติมเติมกินเหล้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้กินเหล้าเข้าไปแล้ว
เติมโซดา
เติมเหล้า
ไม่ใช่
โอ้ใจ
ก็ซื้อกัน
อันนี้ก็เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยลงนะ
ก็เดี๋ยวน้ำเลย
จะเดี๋ยว
น้ำว่านน้ำว่านน้ำว่านดิ
น้ำกระเจี๊ยบ
คาราเมล
กระเจี๊ยบ
คาราเมล
หวานเจี๊ยบ
สีมันเลย
อย่าโซจานะครับเขายังไม่เข้าเป็นสปอนเซอร์
นะ
ไม่ได้
อย่าซ่า
ผมเซ็นเซอร์หมดแล้วเนี่ยผมเซ็นเซอร์หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ทาร์ปเนี่ยผมอาจจะเซ็นเซอร์เต้นก็เซ็นเซอร์หมดเลย
คนตัด
เดี๋ยว
ยายเอ็นเรนยายเอ็นเรน
นะ ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวไก่
แล้วค่อยไปบอกว่าใส่แบรนด์ข้างบนว่าโฆษณาเข้าได้นะคะ
ใส่แค่นี้พอ
เออถ่ายแค่นี้พอเห็นแค่กูแล้ว แค่ความหางกูก็เต็มตีนเลย เปิดๆกันนี่อาจจะมีแบบ อะไรก็เรียกไฮไลท์ ไฮไลท์มึงต้องตั้งกล้องไว้นะคืนนี้บอกเลย ไฟพร้อมแสงพร้อม
เฮ้ย
ที่ไหน ขนาดนี้
สู้ได้ไหมเบาเบา เบา น้องอาร์มคิงมาสามยกใช่ไหม
นะ
น้องอาร์มคิงมาเลยสามยก
ยกเดียวกู
เดี๋ยวสู้ไม่ได้
แล้วกูเสียงดังไม่อยากทำเยอะ
กูจะลงการสัก
เออกูยังลงก็จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครคนไหนเลย
คนนี่เป็นนั่นนี่
นิ้วผมก็
มัน
ไม่ได้แล้ว
ตั้งเมาตั้งมึนเลยมึงเนี่ยใบจากเนี่ย เดี๋ยวกูจะ
พี่ว่าแค่กี่วันไม่
เดี๋ยวกูจะใส่ยาเส้นให้ด้วย นะ
อุ้ย
เอ้า
อีกแล้ว
ของอีกแล้วเหรออาม
ผมว่า ปลากระป๋องนี่ไม่ต้องกินเลยนะพี่
ก็บอกช่างมือแบบเลย
กูว่าเมาอ่ะกูผัดกะเพราคืนเนี้ย
ปลากระเพราหนังเก้งอะ ช่างเล็กเลย โอ้ยจะออกสิ แม่
ไม่มีใครเห็นกันเหรอมึงพวกมึงไม่รู้เลยว่ากูจะกินต่อในคืนเนี้ย
ไม่ต้องกินไปกะเพรา ไม่ต้องกินไปกะเพรา
ฮะ
น้อง
ไหนวะ
เก็บซากไงเหี้ยเมียเด็กเหลือกูเด็กดิ
งงเลยนะวะ
เก็บจากไอ้เมีย
นี่เก็บซากให้เมียนี่ไม่เคยเก็บซาก
เมียเก็บซากตลอด
ไม่ได้เก็บ
ให้เมีย
กูนี่กูได้แค่ตอด ที่เหลือเมียเก็บซาก
นั่นก็ไม่กินนี่ก็ไม่กินข้ามมันก็ไม่แดก
ก็คือเป็นเด็ก
เออ
เดี๋ยวข้าวมันบีกินไหมไม่ใจกินไม่กิน
อันนี้เนี่ยเวลา
กินนะ ข้าวมันบีกินไหม
กิน
กิน
เออเขาก็กินกันปกติมีแต่มึง
เสีย
ไม่กิน
เสีย
ไม่กินไม่เสีย
ไม่รู้ไม่อ่านกิน ผมไม่อ่านกินนะ
บางทีแบบเอามาใหม่ๆแช่ตู้เย็นอะรุ่งขึ้นอีกวันก็ไม่กิน
บัดเดนี่
อืม
บัดเด
คนอย่างนี้
คนบ้านเด
คนใสคนใสคนใส
เข้าใจ
โอ้คนไต้นี่คนไต้ คนไต้เลย
ใต้ไหนอะใต้ทุนมาใต้เนี่ย
เฮ้ยไต้เลยคนไต้นี่
ใส่บุรีรัมย์ไปหน่อย
ไต้ ไต้จัดเลยนี่
ได้บุรีรัมย์ไปนิดนึง
แต่ไปจบ
แต่บอกคนเนื้อคลองมานิดนึง
อ๋อ จะอุ่นอันนั้นให้
ไหน
บอก ปิดคลิปดิ ปิดคลิปดิ
ครับคืนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอน6 โมงเช้าเดี๋ยวถ่ายหมอกให้สวยๆเลยครับ
ตอนนี้ก็คือจะดีซ่องนะ
ที่นอนหรือเปล่า
ไม่แน่คืนนี้กูอาจจะไม่นอนกูตื่นมาอาจจะบวมตาเปิดกล้องมาทีอาจจะตาบวมๆหน่อยยังไม่นอนตาแดงๆเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับจุ๊บๆ
โคตรทานเล็ดโชว์ทานนะ บ๊ายบาย